เตรียมส่งมอบผลงานตกแต่ง TOYOTA COMMUTER หน้ายาวโฉมปี สองพันยี่สิบห้า ที่แต่ง VIP แบบเต็มระบบทั้งภายนอกภายในเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมยุทธ SCD นะครับ ก็เตรียมจัดส่งกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับรถตู้ Toyota New Commuter นะครับ ป้ายแดงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปชมนะครับว่ารถคันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางการติดต่อของพวกเราทีมงาน SCD Auto Seat นะครับ มาแล้วครับเริ่มเลยนะครับ อ่าคันนี้นะครับมีการ ปรับเปลี่ยนเลยนะครับ ปรับแปลงแบบโฉมทั้งคันนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้แตกต่างไปจากเดิมๆเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่สีรถเลยนะครับ ปกติรถ TOYOTA COMMUTER เนี่ยจะไม่มีรถที่เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เราจัดการทำสีดำ Super Black นะครับ เป็นดำเอาผาดนะครับ ตัวนี้เป็นสีแบบพรีเมียมอ่ะเราทำให้กับลูกค้าใหม่ทั้งคันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเลยนะครับ ชิ้นแรกนะครับ เราเริ่มเลยนะครับที่ตัวชุดฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่ทั้งบานนะครับ ตัวนี้มีช่องระบายความร้อนด้วยนะครับ ตัวนี้มีติดตั้งให้ลูกค้าเช่นเดิมเลยนะครับอ่าแล้วก็ไล่มาที่ ตัวคิ้วนะครับ เป็นคิ้วไฟ daylight นะครับ ตัวนี้มีติดให้เช่นกันนะครับ เพื่อความสว่างไสวนะครับ และยังมีติดตั้งนะครับ เป็นโลโก้ Lexus เพราะว่ารถคันนี้เป็นการแต่งชุดแต่ง Lexus นะครับ แอล เอ็ม นะครับอ่าแล้วก็ชุดไฟนะครับเป็นไฟ Sequential นะครับ ตัวนี้พร้อมกับไฟลูกแก้วนะครับสามลูกนะครับ พร้อมไฟ Daytime ตรงนี้นะครับ เพิ่มความสว่างไสวนะครับอ่าแล้วก็มาที่กระจังหน้าเป็นชุด กระจังหน้าสไตล์ Lexus นะครับ แบบนี้นะครับ บึกบึนแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับ ตกแต่งด้วยกริลโครเมียมนะครับ ตัวนี้อ่าพร้อมด้วย ไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับ เป็นแบบ Sequential เช่นกันนะครับ พร้อม ลิ้นสเกิร์ตนะครับ ด้านล่างนะครับ แปะทับด้วยเป็นคิ้วโครเมียมนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามและดุดันนะครับ เกือบลืมไปอีกหนึ่งจุดนะครับ ตัวนี้มีติดตั้งนะครับ เป็นกล้อง สามหกศูนย์ นะครับคันนี้ติดตั้งให้เช่นกันนะครับ ตัวนี้สามารถดูได้รอบคันเลยนะครับอ่า ไล่มาได้ที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ก็จะมีการแปะเป็นคิ้วนะครับ อ่าเพื่อเสริมคิ้วซุ้มล้อตัวนี้ให้รถมีความบึกบึนนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ รับกับชุดล้อนะครับ เป็นล้อฟอนนะครับ สไตล์ แอล เอ็ม Lexus นะครับ ตรงรุ่นนะครับ อ่าสำหรับ Toyota Commuter พร้อมรัดด้วยยาง Toyo Tires นะครับ อ่าไล่มาต่อเลยนะครับ คิ้วตัวนี้นะครับจะยาวไปถึงด้านหลังแบบนี้อ่าไล่มาแบบนี้เลยนะครับ อ่าจะถูกแปะด้วยโครเมียมนะครับ เพื่อเสริมความสวยงามและดูพรีเมียมนะครับ ไล่มาถึงคิ้วด้านหลัง รับมาถึงกันชนอ่ากันชนท้ายนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนกันชนใหม่นะครับ พร้อมตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ อ่าแล้วก็ยังมีแถบทับทิมนะครับ สะท้อนแสงนะครับ อ่าไล่ขึ้นมาด้านบนครับ ตัวนี้ มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นชุดไฟท้ายนะครับ แบบสไตล์ แอล เอ็ม Lexus นะครับ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ เพิ่มความสว่างไสวและชัดเจนในยามค่ำคืนนะครับ พร้อมไฟคาดกลาง ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นสไตล์แบบ แอล เอ็ม Lexus พร้อมโลโก้ Lexus แบบนี้เราก็มีให้เช่นกันนะครับ และยังมีกล้องหลัง อ่า ตัวนี้เดี๋ยวผมขอไล่ตรงด้านท้ายนี้ก่อนนะครับ รถคันนี้มีการติดตั้งนะครับ อ่า แบบนี้ เป็นชุดประตูไฟฟ้านะครับ ประตูท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลย ที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะครับ อ่า แบบนี้ พร้อมกุผนังข้างในแบบสไตล์ VIP นะครับ อ่า แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังนี่ครับ จะเป็นเบาะแขวนแบบนี้ สามารถปรับพับลงมาได้นะครับ แยกส่วนเวลาวางของหรือว่าจะมีผู้โดยสารเพิ่มจำนวนผู้โดยสารจากเอ่อจำนวนเบาะเนี่ยจากหกที่นั่งนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้อีกสี่ที่นั่งนะครับ ตัวนี้อ่าก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในจำนวนผู้โดยสารนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปด้านหน้ากันต่อครับ โอเคครับ แล้วเราก็มาอยู่ที่ด้านในของ TOYOTA COMMUTER คันนี้นะครับ เริ่มด้วยแผงหน้าปัดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีการหุ้มใหม่นะครับ เป็น Piano Black นะครับ ไล่ตั้งแต่ฝั่งผู้โดยสารนะครับ ข้างข้างคนขับนะครับ ไล่มาถึงตรงกลางนะครับ ก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นชุดจอ Android นะครับ ตัวนี้เป็นจอที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบ Entertainment ต่างๆ ได้นะครับ สามารถกดดูกล้อง สามหกศูนย์ รอบคันได้ง่ายๆ ด้วยเพียงปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะครับ เราก็สามารถมองรอบคันรถของเราได้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนนะครับ เราจะสามารถเห็นรอบคันรถทั้งหมดนะครับ อ่า ตัวนี้ไล่มาเสร็จปุ๊บ หัวเกียร์ หัวเกียร์นะครับ แผงหน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยพวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็ทำ Piano Black ให้เช่นกันนะครับ แล้วก็ยังเป็นมือจับเสา เอ นะครับ ตัวนี้เราหุ้มให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ รถคันนี้ทำโทนภายในเป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้ไม่ว่าเป็นผนังเพดานตัวนี้นะครับ เราหุ้มเป็นสีส้มให้ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นหนังสีส้มนะ อ่า ตัวนี้เราก็ทำให้ลูกค้าเช่นกันนะครับ แม้แต่เอ่อตรงแผงเอ่อตรงที่เท้าแขนนะครับ คนขับหรือข้างคนขับนะครับ เป็นสวิตช์ควบคุมนะครับ สวิตช์ขึ้นลงกระจกนะครับ เราก็ทำ Piano Black ให้นะครับ แล้วก็ไล่มาตรงเบาะคนขับนะครับ ตัวนี้มีการแปลงทรงนะครับ เป็นเบาะทรงเอาผาดสามสิบนะครับ พร้อมใส่ระบบไฟฟ้าเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับเอนอะไรเงี้ยใช้เป็นระบบไฟฟ้าหมดนะครับ รวมมาถึงอ่าไล่มาตรงกลางอ่าตรงกลางก็จะมีคอนโซลนะครับ ตัวนี้จะมีคอนโซลตู้เย็นนะครับ ตัวนี้เย็นเฉียบเลยนะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้สามารถแบบแช่แช่น้ำนี่ครับอ่าน้ำอย่างนี้เป็นไอเลยครับ มีน้ำอยู่ในนี้อ่าเป็นไอเย็นๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีจุดชาร์จไฟ wireless นะครับ ตัวนี้สามารถเอามือถือวางแล้วก็ชาร์จได้แบบนี้เช่นกันนะครับ พร้อมด้วยที่วางแก้วนะครับ ตัวนี้ใส่แก้ววางแก้วเยติได้ประมาณสองใบนะครับอ่าถัดมาที่เบาะผู้โดยสารข้างคนขับนะครับ ตัวนี้เราใส่เพิ่มเติมให้นะครับ เป็นเท้าแขนนะครับอ่าเพื่อความนั่งสบายในการเดินทางไกล แล้วก็เบาะเป็นทรงเอาผาดสามสิบเช่นกันนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่นุ่มสบายนะครับ พร้อมหุ้มด้วยหนังไมโครไฟเบอร์ Nappa และที่สำคัญเลยนะครับ ยังมีติดตั้งนะครับ เป็นชุดรองน่องนะครับ แล้วก็ ตัวอุปกรณ์ปรับไฟฟ้าให้อย่างครบครันนะครับ เพื่อการใช้งานได้อย่างแบบสะดวกสบายนะครับ เวลาเดินทางไกลๆนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูแถวที่สองกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารของรถตู้ Commuter คันนี้กันนะครับ ว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เปิดมานะครับ จะเห็นเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับ มีติดตั้งนะครับ เป็นชุดประตูไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นออปชันที่จำเป็นสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่คิดจะแต่งรถตู้ Commuter เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมความสะดวกสบายนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถไปรีวิวด้านบนนะครับผม อ่า ประมาณนี้ ครับผม พอเราขึ้นมาบนรถนะครับ ที่ผมนั่งอยู่นะครับ ก็จะเป็น เบาะ VIP นะครับ เป็น VIP เอส สาม นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมที่ขายดีที่สุดของเราเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้สามารถ นวดอุ่นเย็นได้นะครับ ยกรองน่องสไลด์เดินหน้าถอยหลังแบบนี้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ ตัวนี้อ่าแล้วก็ด้านข้างนะครับ เรายังมีที่วางแก้ว แล้วก็มีจุดชาร์จไฟ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีให้ครบเลยนะครับ ครบครันพร้อมความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ตัวที่สำคัญตัวใหญ่และราคาย่อมเยานะครับอ่าไล่มาที่พื้นลามิเนตนะครับ ตัวนี้มีการ ติดตั้งนะครับ พื้นลามิเนตนะครับ แบบเข้ารูปเต็มคันนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าคนขับนะครับ ยันด้านท้ายเลยนะครับ ต่อมาที่ชุดคอนโซลที่วางเท้านะครับ ตัวนี้มีลูกค้ามีติดตั้งเพิ่มนะครับ ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้สามารถนั่งอ่าเหยียดเท้าได้แบบนี้นะครับอ่าเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไกลนะครับ แล้วก็ยังมี ที่วางขวดนะครับ เราทำให้สี่ตำแหน่งนะครับ พร้อมที่วางทิชชู่นะครับอ่าแบบนี้เราก็ให้ลูกค้าไปเช่นกันนะครับ แล้วก็ยังมีเก๊ะนะครับ ไว้ใส่ของเป็นตะเล็ดเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ครับ แบบพวกประมาณรีโมทอะไรเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ตัวนี้อ่ามีให้เช่นกัน ที่ใส่เอกสารนะครับ หลังเบาะตัวนี้มีให้ทั้งซ้ายทั้งขวาพร้อมมือจับนะครับ อ่ามีให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับ ไล่มาที่ผนังด้านข้างนะครับ จะมีชุดสวิตช์ควบคุมแอร์นะครับ ตัวนี้จะสามารถควบคุมอุณหภูมิแอร์ของด้านหลังได้เลยนะครับ สามารถปรับ ให้มันเย็นขึ้นหรือว่าเย็นน้อยลง สามารถปรับควบคุมได้ที่จุดนี้นะครับ ไล่มาต่อที่แผงด้านข้างนะครับ ตัวแผงด้านข้างเนี่ยเป็นการหุ้มแผงแบบ VIP นะครับ พร้อมตัดสีดำสีส้มนะครับ แบบนี้เป็น two-tone นะครับ และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้นะครับยังมีการติดตั้งนะครับ เป็นชุดม่านไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นม่านไฟฟ้านะครับ เพียงสัมผัสเดียวนะครับ สามารถกดเอาม่านขึ้นลงได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ ไล่มา ตรงด้านบนอีกหน่อยนะครับ จะมีไฟนะครับ เป็นไฟตกแต่ง แผงข้างนะครับ เพื่อเพิ่มบรรยากาศนะครับ ในการเดินทางนะครับ ไล่ขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะมีชุดเอ่อ แอร์เบนนะครับ ช่องแอร์เบนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟอ่าตรงนี้เป็นแบบระบบสัมผัสนะครับ ถ้าเราเอามือไปปิดอีกที ไฟก็จะดับ ถ้ามือติดอย่างนี้ ไฟก็จะเปิดนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาที่เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้ ไฟ อาร์ จี บี เนี่ย เราจะมีรีโมทควบคุมให้แบบนี้นะครับ รีโมท แบบนี้นะครับ ลูกค้าสามารถกดเปลี่ยนสีได้แบบนี้เลยนะครับ มีสีมากมายให้เลือกเลยนะครับ ทั้งไฟ อาร์ จี บี อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็เป็นไฟไฟดาวตรงกลางนี้นะครับ สามารถเลือกสีเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ยังมี อ่ารีโมทสำหรับไฟนี้ อ่า ตัวนี้อ่าสามารถเลือก ได้ตามที่ลูกค้าชอบใจเลยอ่าและคันนี้ยังมี การตกแต่งนะครับเป็นชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับผมลืมพูดถึงไปนะครับอ่าคันนี้ติดตั้งเครื่องเสียง เจ บี แอล นะครับเพื่อให้รับกับชุดจอขนาด ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับเป็นจอ Android นะครับตัวนี้จอ Android อันนี้สามารถเล่นระบบ Entertainment นะครับขอเพียงคุณมี เอ่อเน็ตเน็ตในโทรศัพท์นะครับสามารถแชร์ Hotspot นะครับเล่นอินเทอร์เน็ตผ่านหน้าจอนี้สามารถดูหนังฟังเพลงอ่าได้เลยนะครับตรงนี้ โอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูแถวสามนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ โอเคครับเราก็มาอยู่ในแถวที่สามของรถตู้ Commuter คันนี้นะครับ ที่ผมนั่งอยู่นะครับก็ยังเป็นเบาะ VIP นะครับซีรีส์สามนะครับตัว ขายดียอดนิยมของทางเรา SCD เช่นเดิมนะครับตัวนี้ก็ ยังคงนั่งสบายนะครับพร้อมกับวัสดุหนังไมโครไฟเบอร์ Nappa เช่นเดิมนะครับอ่าและถัดมาที่ด้านข้างนะครับตัวนี้เรามีการติดตั้งนะครับเป็นชุดที่วางแก้วน้ำนะครับให้ลูกค้านะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับแล้วก็ยังมีจุดชาร์จไฟนะครับ ยู เอส บี Type C และ Type A นะครับแล้วที่ลืมไม่ได้เลยครับก็ยังมีอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยเดิมๆจากโรงงานนะครับเรายังคงติดตั้งไปให้กับรถคันนี้นะครับเป็นค้อนทุบกระจกนะครับเราติดตั้งให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเช่นเดิมนะครับแล้วก็ม่านไฟฟ้านะครับก็จะมี สวิตช์เช่นเดียวกันกับตอนด้านหน้านะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับที่ต้องมีเลยนะครับก็คือระบบ Air Microbus นะครับตัวนี้ จะช่วยทำความเย็นให้กับรถที่มีขนาดใหญ่อย่าง TOYOTA COMMUTER เนี่ย ที่จะมีจำนวนที่นั่งของผู้โดยสารนะค่อนข้างเยอะนะครับเราจึงต้องติดจำนวนเอ่อติด Air Microbus นะครับขออภัยติด Air Microbus เพิ่มเติมเข้าไปนะครับเพื่อให้รถคันนี้นะครับมีความเย็นที่ทั่วถึงทั้งคันนะครับ ด้วยด้วยขนาดแอร์ของเดิมๆจากโรงงานเนี่ยที่มีให้ตอนหน้าแค่ชุดเดียวนะครับจึงไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่ากับแอร์ที่เรามีเพิ่มขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะช่วยให้การเดินทางนะครับ เอ่อไม่ร้อนเย็นสบายนะครับเวลาเดินทางไกลๆก็จะลดอาการเหนื่อยล้าได้อ่าก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ลูกค้านะครับที่สนใจนะครับที่จะตกแต่งรถตู้ Commuter นะครับหรือว่ากำลังตัดสินใจจะซื้อ รถเอ่อรถตู้ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็น Commuter ไฮเอทหรือว่ารถตู้ชนิดใดก็ตามนะครับสามารถติดต่อพวกเรานะครับทีมงาน SCD ได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมยุทธ SCD นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ